สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าใน TikTok ท่านครับ วันนี้พบผมวี Worachai คาอีกหนึ่ง EP ครับ คลิปนี้บอกตรงๆเลยว่าเขินสุดๆ เขินแล้วเขินอีกเขินไม่หยุด แต่ว่าด้านได้อายอดอะถ้าเกิดผมอายก็ไม่ได้ขายนะครับ บอกตรงๆเลยออกกี่รอบพี่เชื่อไหม พี่เชื่อไหม Accord คันนี้เป็นรถที่มีเสน่ห์สุดๆเลย ออกกี่ทีคนโทรทุกที ออกกี่ครั้งคนโทรทุกครั้ง แล้วโทรไม่ใช่ครับโทรธรรมดาแล้ว จองด้วยแล้วจองไม่ใช่ธรรมดาแล้วจัดด้วย จัดไม่ใช่ธรรมดาแล้วผ่านด้วย เกิดอะไรขึ้นครับ ผ่านแล้วด้วยนะฮะลูกค้าบอกว่า อ๋อพี่ไม่พร้อม <laughs> ผมเนี่ยแอบไปร้องไห้เลยนะ เสียใจ เสียใจรถผมมันไม่ดีตรงไหน รถสวยก็รถสวย ราคาก็โคตรถูกเฮ้ยพี่ปฏิเสธผมอย่างนี้เหรอ ไม่เป็นไรพี่ ผมไม่เจ็บ แต่จุก ผมไม่เจ็บ ผมไม่เป็นไร ผมไม่มีความรู้สึก พี่ไม่ต้องสนใจผม ผมก็แค่ขายใหม่ ผมก็เอามาลงกล้องใหม่ครั้งหนึ่งพี่ครับ ใครไม่ทัน ใครที่ผมปฏิเสธไป ใครที่ผมบอกว่าพี่มีจองแล้ว พี่ดูคันอื่นไหมครับ พี่ครับรบกวนพี่ช่วยกลับมาหาผมอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ อย่าหาผมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเลยคันนี้หลุดแล้วครับพี่ว่างแล้ว Honda Accord 2.0 EL Navigation เดี๋ยวให้ราคาถูกแบบโมโหไปเลยอ้าวดูความสวยงามของเจ้ารถคันนี้พี่คันนี้โคตรหรูเลยนะ และผมบอกให้เลยว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเป็นเพื่อนกับภรรยาผมนะครับ เป็นพยาบาลดูแลภรรยาผมในเรื่องของการให้นมบุตร นะครับ แล้วเขาเห็นว่าภรรยาผมคุยถูกคอก็เลยนำรถมาขายและสภาพอย่างสวยเลยพี่ดูดิ พี่ดูดิอย่างสวยเลยนะครับ ภายในคือเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยพี่คันนี้คือรถปี 2011 นะ Navigation ปี 2011 นะครับ อายุรถของเขาคือ 12 ปี พี่ดู Navigation ด้วยตัวท็อปสุดป้ายแดง1.5 ล้าน ระบบคอนโซลทุกอย่างดีหมดสวยใสไร้ที่ติภายในใหม่มาก ข้างหน้าใหม่ข้างหลังใหม่ ใหม่ทุกอย่างอ่ะ พี่ดูสภาพเบาะดิ โอ้โหพี่โคตรสวยเลย หาแบบนี้ที่ไหนพี่ครับ ผมบอกคำเดียวเลยว่ามีที่ผมนี่แหละ และมาดูดิ มาดูที่ว่าจะแก้อาถรรพ์ได้ไหม ต้องให้ราคาเป็นตัวแก้พี่ครับ ขออนุญาตบอกกับพี่ๆทุกท่านแบบนี้ เจ้ารถคันนี้นะครับณวันที่ผมรับเขาเข้ามา ผมขายราคาแบบว่าท้องตลาดเลยพี่ ผมตั้ง 479,000 บาท พี่ครับ ผ่านไป1 เดือน เอ๊ะท่าไม่ค่อยดีแล้ววะนะเอามาสัก459,000 บาท พี่ครับ ผ่านไป3 เดือน ผ่านไป4 เดือน เอ๊ะรถคันนี้ยังจอดอยู่เอาไงดีวะ รักผมเหรอ เขารักผมใช่ไหมผมจะต้องบอกเลิกเขาแบบไหนดี เอางี้พี่ครับ วันนี้ 470,000ไม่ขาย 450,000ไม่ขาย 430,000ไม่ขายเลิกคุยเลข 4 วันนี้ราคานี้เอาแบบว่าแก้อาถรรพ์แก้ฮวงจุ้ยแก้ชงกันไปเลยนะฮะผมขออนุญาตขายเจ้ารถสวยคันนี้การันตีไม่มีชนอภิความทั่วแต่ให้ราคาแบบว่าสุดยอดของราคาถูกไปเลย สภาพแบบนี้จัดให้ราคา 349,000 บาทราคานี้ขาดทุน 345,000 349,000 บาทราคานี้ใครเห็นแล้วอยากได้ รีบวิ่งกลับมาหาผมหน่อยนะครับ หรือโทรหาผมก็ได้ 086 46 ตัวแล้วก็7ครับ ผมมีบริการยินดีให้บริการครับ ขอบพระคุณมากครับ